เริ่มแล้วครับ
บุคคลในโลกนี้
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกับผมเด็กชายณัฐวุฒิ ตั้งอั้นเรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกตำบลมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
คืนนี้
คืนนี้ เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทย
วันที่94
ตอนที่ 94
ว่าด้วยเรื่องตกขาว
ว่าด้วยเรื่องตบขาว
เป็นชีส
เป็นชีส
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ตกเตียงนะจ๊ะโยม
ไม่ใช่ตกเตียงนะครับ
โอเคต่อไป บุคคลในโลกนี้
บุคคลในโลกนี้ที่เกิดย่อมมีความชรา พยาธิมรณะ เป็นธรรมดาความชรา และมรณะ นั้นเป็นของประจำตัวสัตว์โลกคืนนี้ เราท่านทั้งหลายที่รับชมไลฟ์สดของวัดคีรีวงศ์ จะได้
จะได้
ทราบสมุนไพรไทยที่ ดูแลสุขภาพต่อไปเชิญพบกับสามเณรบ่าว
วี
วี ยาไทยกับพระพุทธศาสนา
เอาเน็บ เอาเน็บให้
ดึงเหรอ
แข่งแข่งแข่งทาง ไม่เชื่อเปิดแล้ว
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพสามเณรกิติวัฒน์เฉลิมพลเรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก อายุ 12 ปีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ยาไทยกับพระพุทธศาสนา
ยาไทยกับพระพุทธศาสนา วันนี้อาตมาภาพจะ มาท่อง
สองเลย
สมุด
สองเลยอย่างนั้นนำเสนอ
จะมานำเสนอ สมุฏฐานของโรคตามหลักพระพุทธศาสนาและ
ให้หนัง
การแพทย์แผนไทย
หนังก่อน ไปไม่นั่นไปนะ
แม้อุดมคติ สูงสุดของศาสตร์การแพทย์แผนไทยตามที่กล่าวไว้ในบทไหว้ครูตอนต้น พระคัมภีร์ฉันทศาสตร์คือ ล่วงลุนิพพานดล สำหรับกิจประสิทธิพร แต่เนื่องจากภัตกิจหรือ วัตถุประสงค์ที่เป็นรูปธรรม ของการแพทย์แผนไทยคือการบำบัดรักษาโรคทางกายเป็นหลักซึ่งแตกต่างจากภัตกิจแห่งพระพุทธศาสนา ที่มุ่งรักษาโรคทางใจหรือ รักษาโรคทาง รักษาโรคทางวิญญาณเป็นหลัก ยกตัวอย่างในโรคสูตร แม้จะกล่าวว่าโรคมีสองอย่างคือ โรคทางกายและโรคทางใจ แต่ก็เน้นย้ำว่าทุกคนต้องมีโรคทางใจตลอดเวลา ยกเว้นผู้หมดกิเลสแล้ว และโรคของบรรพชิตสี่อย่างที่กล่าวถึงในโรคสูตรก็เป็นโรคเกี่ยวกับกิเลสทั้งสิ้น ไม่มีโรคทางกายเลย แต่ก็ได้แก่ 1. เป็นผู้มักมาก ไม่สันโดษในปัจจัยสี่ 2. ตั้งความปรารถนาชั่วเพื่อต้องการลาภสักการะและชื่อเสียง 3. วิ่งเต้นขวนขวายเพื่อให้ได้ลาภสักการะและชื่อเสียง 4. เข้าไปประจบญาติโยม โดยการแสดงธรรมหรือกลั้นอุจจาระปัสสาวะเพื่อให้เขานับถือเป็นต้น ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าในพระไตรปิฎกรวมทั้งคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาลำดับชั้นต่างๆ ไม่ปรากฏวรรณกรรมที่มีลักษณะเป็นคัมภีร์ พุทธเวชศาสตร์เลย การแพทย์แผนไทยจึงได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างน้อยสองประการใหญ่ ประการหนึ่งคือการใช้บาลีเป็นภาษาหลักสำหรับคำสำคัญที่เป็นศัพท์แก่แพทย์แผนไทย ทั้งนี้เพราะหากเป็นศัพท์แก่การแพทย์ของพระพุทธศาสนานิกาย มหายานหรือของอายุรเวทจะใช้ภาษาสันสกฤตเป็นหลัก และอิทธิพลอีกประการหนึ่ง คือการแพทย์แผนไทยได้รับหลักคิดและหลักการอธิบายที่มีเหตุผลมาจากพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักคิด และหลักการอธิบายเกี่ยวกับสมุฏฐานของโรคหรือสาเหตุแห่งการเกิดโรค ซึ่งการแพทย์แผนไทยจะมุ่งเน้นโรคทางกายเป็นด่านหลักยกเว้นตัวอย่างเช่น การกล่าวถึงสมุฏฐานทางโรคทางกายในอาพาธสูตร คริมานันทสูตร ตอนอาทีนวสัญญา ว่าด้วยการกำหนดหมายโทษทุกข์ของร่างกายอันมีความเจ็บไข้ต่างๆดังนี้ กายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากเพราะฉะนั้น อาพาธต่างๆ จึงเกิดขึ้นในกายนี้คือ โรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกาย อาพาธมีดีเป็นสมุฏฐานอาพาธ เสลดเป็น สมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐานอาพาธมีไข้สันนิบาต เป็นสมุฏฐานอาพาธเกิดแต่ฤดูแปรปรวน อาพาธที่เกิดแต่ การบริหารที่ไม่สม่ำเสมอ อาพาธที่เกิดแต่ความเพียรเกินกำลัง อาพาธที่เกิดแต่ วิบากกรรม ความหนาวความร้อนความหิวความกระหายปวดอุจจาระปัสสาวะ ของอาตมาก็จบเพียงแค่นี้นะโยมต่อไปก็เตรียมตัวพบกับท่านพระอาจารย์ได้เลยครับ
ตั้งไว้หนังสือ ตั้งเอามาตั้งได้เลย ก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแต่ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ให้เกียรติรับชมรับฟัง และสดวัดคีรีวงศ์ เกล็ดยาภูมิปัญญา สมุนไพรไทยวัดคีรีวงศ์ หมอพื้นบ้านตอนที่93ใช่ป่ะ เอา94ในค่ำคืนนี้เป็นยอดยาเกี่ยวกับอาการท่านสุภาพสตรี ที่มีปัญหาหลักคือมีอาการเป็นชีส ตกขาวเป็นช็อกโกแลตถ้าภาษายาสมัยเก่าๆก็เรียกว่าเป็นมุตกิจมุตคาต แต่ว่าถ้าอาตมาพูดว่าเป็นมุตกิจมุตคาตนั้นเราท่านทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจ เอาภาษาที่เข้าใจง่ายๆและสามารถจดตัวยาสมุนไพรไปใช้ในครัวเรือนได้ เพราะว่าสำหรับท่านผู้หญิงนะคนชายห้ามรับประทานเพราะว่าคนชายไม่มีอาการเป็นชีสเป็นช็อกโกแลตเป็นตกขาวแน่ นะถ้าคนชายคนไหนเป็นชีสเป็นช็อกโกแลตตกขาวก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะก็ได้พบกับนายเด็กวัดแล้วก็สามเณร ได้น้อมนำคำ หัวข้อธรรมที่ยาไทย พระพุทธศาสนากับสมุนไพรไทยที่เป็นของคู่ชาติไทยมาตั้งแต่โบราณกาล และก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั่วประเทศเพื่อให้เกิดผลประโยชน์เพราะว่าบุคคลเกิดมาในโลกนี้ เป็นเรื่องปกติต้องมีโรค โรคมีสองชนิดคือโรคทางกายและโรคทางใจในค่ำคืนนี้ก็เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย เพื่อจะได้จดสมุนไพรซึ่งสามารถหาได้ใน สวนในครัวเรือนในบ้านเราในบริเวณชุมชนนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์ หากว่าลูกหลานท่านที่เป็นสุภาพสตรีหรือเห็นบุคคลอื่นเขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอาจารย์ ควรจะ <coughs> รับประทานควรจะใช้ยาอย่างไรบ้างนะจ๊ะ หนึ่งสมุนไพรที่จะช่วยบรรเทาอาการของท่านสุภาพสตรีที่มีปัญหาเกี่ยวกับตกขาว เป็นชีสเป็นช็อกโกแลตยกเว้นตกเตียงอาจจะเกิดอุบัติเหตุนั้นรักษาไม่ได้ต้องไปหาหมอ ตกเตียงนะจ๊ะหนึ่ง ผักเสี้ยนผีซึ่งเราท่านทั้งหลาย ก็ได้รู้จักดีที่อยู่ตามบ้านตามชุมชนดอกสีเหลือง แล้วก็ฝักของมัน ยาวๆ ใช้ผักเสี้ยนผีสดก็ได้แห้งก็ได้ทั้งห้าคือ ใบดอก ก้านและก็ผล ต้นด้วยรากด้วยของมันทั้งหมดทั้งห้าอย่าง ล้างให้สะอาด แล้วก็สับๆเอาพิกัดก็คือ หนึ่งกำมือของเราแบบเนี้ย นะไปเจอผักเสี้ยนผีที่งอกตามริมถนนริมรั้ว ที่เขา เห็นว่าไม่มีคุณค่าแต่เราจะเห็นว่ามันมีคุณค่าสำหรับการดำเนินชีวิตโดยการดูแลสุขภาพก็คือผักเสี้ยนผีทั้งห้าทั้งใบทั้งก้านทั้งดอกทั้งเง่าทั้งหมดนี่แหละโยมหนึ่งกำมือสด หรือแห้งก็ได้นะหนึ่งกำมือสด สอง ใบคนที่สอนะใบคนที่สอซึ่งก็ถ้าไม่มีก็ไปซื้อตามร้านค้าสมุนไพรอยู่ทั่วประเทศ หมอแพทย์แผนไทยคลินิกหรือโรงเรียนที่สอนแพทย์แผนไทย ที่ดูอยู่ก็จดไป เอาไว้ดูแลสุขภาพตัวเองคนในครอบครัวใบคนที่สอ ใบคนที่สอ สด หรือแห้งก็ได้หนึ่งกำมือของโยมคนที่เป็นนะหยิบอย่างเนี้ย เด็ดใบมาเรียบร้อยแล้วนะทั้งใบทั้งก้านสับสับสับแล้วก็เอามือหยิบตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาหนึ่งกำมือใส่ในหม้อสเตนเลสนะ สามนะจ๊ะ สาม เอามะตูม เอามะตูมนะจ๊ะมะตูมเนี่ยหนัก2 บาทบาทนึงก็15 กรัม2 บาทก็30 กรัม มะตูมแห้งก็ได้สดก็ได้นะจ๊ะ มะตูมแห้งก็ได้สดก็ได้ หนัก2 บาทหนัก2 บาท ได้ตัวยาสมุนไพรทั้งหมด3ตัวแล้ว ให้นำไปรวบรวมต้มในหม้อสเตนเลสหรือหม้อเขียวเคลือบโบราณ โดยการต้มกับน้ำ3 ลิตร โดยนำมาต้มกับน้ำ3 ลิตร30 นาที30 นาที หลังจากต้ม30 นาทีแล้ว กรองเอาแต่น้ำ เอากากยาไปไว้โคนต้นไม้เอากากยาไปไว้โคนต้นไม้ ให้รับประทานวันละ2 เวลาก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นครั้งละแก้วกาแฟหรือประมาณ50 ซีซี สำหรับสุภาพสตรีที่ท่านมีปัญหาเรื่องเป็นชีสเป็นช็อกโกแลตตกขาว ยกเว้นตกเตียงห้ามต้ม นะสุภาพบุรุษ ไม่ว่าอายุเท่าไรก็ห้ามรับประทานเพราะยานี้เป็นการแก้อาการตกขาวเป็นการแก้อาการตกขาว สำหรับท่านสุภาพสตรีที่ขับรถมาไวๆไม่ใช่ที่ขับรถและไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ <laughs> นะ หรือสาวออฟฟิศหรือสาวบริษัทห้างร้านต่างๆหรือบุคคลทั่วไป ที่มีความสนใจในยาไทยสมบัติชาติสมบัติไทยจากคัมภีร์ที่อยู่ในตู้ใน หอสมุดทำคัมภีร์มีชีวิตไปถึงบ้านญาติโยมทุกๆท่านให้จดไว้จำไว้ช่วยกันสืบต่อสืบสานภูมิปัญญามรดกไทยมรดกชาติ นะก็เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเพราะว่าอาตมาก็จะใช้ หลังจากเราทำครบ100 ตอนก็เหลืออีกไม่กี่ตอนตอนนี้ก็เริ่มพิมพ์แล้วนะแต่ยังไม่ได้ไปทำสัญญากับโรงพิมพ์ว่าตกว่าเล่มเท่าไหร่เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็จะมาคุย แล้วก็มาเสนอแนะกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่าเราจะพิมพ์ เกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์100 ตอนทั้งหมดให้แก่ญาติโยมทุกๆคน โดยไม่มีการจัดจำหน่ายแต่ลงขันกันพิมพ์นะจ๊ะสำหรับคนที่ชมอยู่ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นบุญเป็นกุศล ในทางพระพุทธศาสนาในค่ำคืนนี้เราจะพูดถึง โรคสองชนิดที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ก็คือโรคที่ป่วยทางกาย ต้องรักษาด้วยสมุนไพรไทยหรือรักษาด้วยยาในประเทศนั้นๆในลักษณะภูมิประเทศแต่ประเทศไทยเรามีอุปกรณ์สำคัญที่สุดก็คือมียาไทยเป็นของมรดกคู่กันมาตั้งแต่โบราณกาลประการที่สองก็คือโรคทางใจ นะโรคทางใจก็รักษาด้วยศีลธรรมอันดีงามก็คือมีความทุกข์ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับส่งผลคิดมากเครียดวิตกกลายเป็นโรคเครียดโรควิตกกังวลกลายเป็นโรคซึมเศร้าต่างๆนานาอันนี้คือในทางพระศาสนานะจ๊ะญาติโยมท่านโยมของทอนหนังสือด้วยค่ะไม่ได้ทอนนะจ๊ะต้องลงขันกันพิมพ์นะจ๊ะโยม คุณชฐาบุญโยม สมัยประเสริฐศรีเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่เกียรติรับชมรับฟังที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศนะจ๊ะตอนนี้ก็94แล้วเหลือกี่ตอน6 ตอนนะจ๊ะ6 ตอนตอนนี้ก็พยายามเร่งพิมพ์อยู่ เร่งพิมพ์ให้ออกมาสวยงาม หลังจากนั้น เราจะไปคุยกับโรงพิมพ์นะ แจ้งให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมรับฟังและสดอยู่ ว่าเมื่อครบ100 ตอนเราจะพิมพ์แจก พิมพ์อย่างสวยงามโดยไม่ได้จัดจำหน่ายแต่ว่าจะต้องช่วยกันลงขันคนละเล็กคนละน้อยนะ เมื่อโรงพิมพ์บอกว่าเล่มหนึ่งเท่านี้เราก็จะมาทำความเข้าใจนะจ๊ะ กล่าวว่าจะพิมพ์เยอะเลยโยมเพราะมีคนขอมาเป็นหลักพันเลยนะหลักพันหลักหมื่นเลยนะจ๊ะโยมนะสมุนไพรรักษาฝีไหมครับนี่ขอมาเลข โอนทำบุญกฐินว่าจะเจริญพรแม่ชีนะจ๊ะแม่นี ก็ขอเจริญพรญาติโยมอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ร่วมสมทบทุนทำบุญทอดกฐินสร้าง โรงพยาบาลสมุนไพรของทางวัดนะจ๊ะ ตามกำลังศรัทธาในวันที่30ตุลาคมนี้นะจ๊ะเวลาบ่ายโมงหรือ 13 นาฬิกาที่อยู่ใกล้ไกลสามารถมาร่วมได้ก็เจริญพรเข้ามาร่วมนะจ๊ะมีงานสมโภชตั้งแต่วันที่9ตอนเย็นประมาณ5 โมง เราก็มีอาการสมโภชผ้ากฐินแล้วก็หลังจากนั้นวันที่30ก็จะมีแห่องค์กฐินนะจ๊ะแห่องค์กฐินแล้วก็ ร่วมกันทอดตอน 13 นาฬิกา นะก็ประชาสัมพันธ์ให้แก่ญาติโยมที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะจ๊ะคนละเล็กคนละน้อย ในการร่วมกันสร้างศูนย์เรียนรู้สมุนไพรเป็นโรงพยาบาลนะจ๊ะ เจริญพรนะจ๊ะรอค่ะเอาจำปาดะได้ค่ะท่านสาธุจ้า เครือวันรงทองนะจ๊ะเจริญพรทุกท่าน สามารถที่จะ เอ่ยชื่อเอ่ยนามได้ทั้งหมดนะจ๊ะบุคคลในโลกนี้ที่เกิดมาย่อมมีความแก่ชรา มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะเป็นธรรมดาความชราภาพและมรณะนั้นเป็นของประจำตัวสัตว์โลกหรือสัตว์โลกทั้งหมด เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาวิธีการบำบัดก็ไปตามภูมิประเทศภูมิอากาศตามลักษณะของประเทศนั้นๆบางประเทศก็มียาเยอะบางประเทศก็มีทรายเยอะบางประเทศก็มีหิมะเยอะบางประเทศก็หนาวจัดแต่ประเทศไทยเราโยมโชคดี ที่บรรพบุรุษที่เราได้มาเกิดในเมืองไทยในพระพุทธศาสนามียาดีดูแลสุขภาพมีสมบัติที่ปู่ย่าตายายฝากไว้ ให้แก่ท่านทั้งหลายนะจ๊ะขอเลขประภาพรช้างนินขอเลขบัญชีด้วยจ้า ก็จะ พยายามเดี๋ยวจะขึ้นให้นะ ส่งให้ไป เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะพิมพ์มาตั้งไว้ตรงเนี้ยได้ไหม นะ ร่วมทอดกฐินตามเลขบัญชีที่จะขึ้นไว้นะจ๊ะ กันทุกๆท่านนะจ๊ะค่ำคืนนี้ก็ขอทวนนะจ๊ะทวนยา สุภาพสตรีที่มีปัญหาเกี่ยวกับตกขาวเป็นชีสเป็นช็อกโกแลตนะจ๊ะ สามารถที่จะจดยาสมุนไพรไทยซึ่งมีตัวยาทั้งหมด4อย่างด้วย3อย่างด้วยกันเพื่อไปใช้เกิดประโยชน์แก่ลูกหลานของท่านหนึ่งผักเสี้ยนผีสดก็ได้แห้งก็ได้หนึ่งกำมือทั้งห้าหยิบมาสับและล้างอาหารหยิบมาใส่หม้อสแตนเลส2ใบคนที่สอใบคนที่สอสดก็ได้แห้งก็ได้หยิบมาหนึ่งกำมืออย่างนี้ใส่หม้อสแตนเลส3 มะตูมแห้งก็ได้สดก็ได้หนัก2 บาทบาทหนึ่ง15 กรัมเอาไปชั่งเอาเรียบร้อยได้ทั้ง3อย่างต้มน้ำ3 ลิตรครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำรับประทานก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็นแก้วกาแฟประมาณ50 ซีซีข้อห้ามสุภาพบุรุษห้ามรับประทานใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับตกขาวเป็นชีสเป็นช็อกโกแลตรับประทานได้คนที่ไม่เป็นห้ามรับประทาน นะจ๊ะควรงดเว้นของแสลงดังต่อไปนี้ของหมักดองและน้ำเย็นสำหรับสุภาพสตรีนะจ๊ะก็จดไว้จำไว้นะจ๊ะ จ้าก็ขอเจริญพรทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้ พบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้เกี่ยวกับสมุนไพรไทย แล้วก็พระพุทธศาสนากับภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยหมอโบราณ นะจ๊ะก็จะพยายาม นำองค์ความรู้เกล็ดยาภูมิปัญญาที่หลวงปู่ได้ทำมาให้เกิดประโยชน์แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราก็ได้ทำกันมาทั้งหมด90 กว่าตอนแล้ว ก็ยังทำไปเรื่อยนะจ๊ะครบ100 ตอนก็ทำไป100 200 300ทำกันไปจนกว่า อาตมา จะทำให้ไหวหรือมีภารกิจนะจ๊ะหากมีภารกิจก็จะงดเว้นนะจ๊ะทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปทุกค่ำคืน ในค่ำคืนนี้ใครที่รับชมรับฟังอยู่ก็ขอ ช่วยไลค์ช่วยแชร์คนที่เข้ามาชมเบื้องหลังคนที่มาชมสดอยู่ก็ดีคนที่มาชมย้อนหลังก็ดีชมแล้วกรุณาช่วยแชร์เกี่ยวกับยอดยาของท่านสุภาพสตรีเกี่ยวกับการตกขาวหรือจะทำเป็นชาสมุนไพรไว้ในครัวเรือนทำไว้ในร้านคลินิกหมอนวดหรือจะทำไว้เป็นสินค้าโอท็อปหรือจะทำเป็นสินค้าของชุมชนเพื่อดูแลคนในชุมชนคนในประเทศคนในตำบลอำเภอก็เป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะไม่ได้หวงแหนถือว่าทุกคนเป็นเจ้าของนะจ๊ะและจะเป็นบุญเป็นกุศลอีกก็คือช่วยกันดูแลสุขภาพนะจ๊ะขอญาติโยมที่ ชมอยู่มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตประจำวันในหน้าที่การงาน และช่วยกันดูแลทรัพย์สมบัติของชาติซึ่งเป็นสมบัติของคนทุกคนที่ได้ออกมาอาตมาได้ออกมาเผยแผ่ครั้งนี้ก็เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของยาไทยและของความสำคัญของสมุนไพรไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาในการปฏิบัติการในการปฏิบัติใจเพื่อให้เกิดประโยชน์และในการสืบทอดสืบต่อไปขอทุกคนมีความสุขมีความเจริญเจริญพรทุกท่านช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะโยมเจริญพรจ้า
ใบคอที่สอทะเลใช่ป่าวคะ
ใบคนที่สอทะเลก็ได้นะจ๊ะโยมเจริญพรได้นะจ๊ะ มีคำถามอะไรไหมจ๊ะถ้าไม่มีคำถามก็จะได้จบนะจ๊ะ เหลือ 6-7 นาทีบนคนที่สอได้ทุกคนที่สอนะจ๊ะ คนที่สอทะเลคนที่สอกระเมาคนที่สอ นะจ๊ะได้ทั้งหมดนะจ๊ะโยม จดไว้นะโยมเป็นประโยชน์นะจ๊ะ อย่าปล่อยปละเจอของดีแล้วอย่าทิ้งนะจ๊ะเพราะบุคคลเกิดมาพบของดียากบางคนเขาไม่เปิดเผยเขาเก็บว่าโยมเขาไม่บอกใครหรอก แต่เราจะทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของทำคัมภีร์มีชีวิตนะจ๊ะเจริญพรจ้ะไม่มีคำถามแล้วนะขับรถก็เพิ่งฟังขับรถก็ฟังค่ะเจริญพรจ้ะ เจริญพรเลยนะจ๊ะช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะโยมประภาพรจ้างนินนะจ๊ะมาดามแล้วก็ JUV อะไรนี่
จอย
จอยโยมจอยอยู่ท้ายซอยอยู่หน้าซอยกลางซอยก็ช่วยแชร์ด้วยนะจอยโยมจอยรับประทานนานกี่วันครับประมาณสัก30 วันอาการก็จะดีขึ้นเลยจ้ะโยมเมื่อหมดแล้วมาทำใหม่เมื่อหมดแล้วก็มาทำใหม่นะจ๊ะ2 หม้อ 3 หม้อก็กินไปก็จะดีขึ้นนะจ๊ะ จ้าขอบคุณนะจ๊ะโยมรับประทานกี่วันครับอาจารย์เสด็จพระมวันจ้าพรฝันทิชาแชร์ด้วยนะจ๊ะ รับประทานนานกี่วันก็ช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะ พรฝันทิชาแล้วก็นี่ AMOR และอมรรัตน์เหรอ
อมรรัตน์
อมรรัตน์จากไหนญี่ปุ่น ฝนตกไหมอมรรัตน์ ดาววันกินนานเท่าไหร่คะก็ประมาณสัก30 วันก็จะเห็นผลแล้วโยมเกือบจะปกติแล้วนะจ๊ะประมาณสัก45 วันถึง30 วันก็ลองดูนะจ๊ะโยมก็ตอนนี้ก็ ทำให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านนะจ๊ะมาไม่ทันจะดูย้อนหลังได้ไหมคะได้ค่ะเจ้าแม่ปากน้ำโพโพ แชร์ด้วยนะจ๊ะเจรนันท์เจ้าแม่ปากน้ำโพโพแชร์ด้วยมาดาม เฮอร์เบอร์ จากไหนเนี่ยรายงานด้วย แชร์ด้วยนะจ๊ะ ฝากไปทั่วประเทศทั่วหลายประเทศนะจ๊ะในกับประเทศไทยด้วยนะจ๊ะเจริญพรนะจ๊ะ เพิ่งเข้ามาอาจารย์จ้าคนจะรวยช่วยไม่ได้ก็ขอให้รวยเลยนะจ๊ะรวยเยอะๆไปเลยนะจ๊ะ ยิ่งแชร์ยิ่งรวยบุญนะจ๊ะรวยบุญรวยทานสวัสดีครับอาจารย์วิษณุพวงแก้วแชร์ด้วยนะจ๊ะแฟนตัวยง อาจารย์ก็มาร่วมทอดกฐินกันนะจ๊ะวันที่30 ตุลานะจ๊ะเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 29ก็สมโภชนะจ๊ะ ก็มา ร่วมกันทอดกฐินสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรกันนะจ๊ะที่วัดนะจ๊ะเพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ผู้อื่นนะจ๊ะ คนจะรวยช่วยไม่ได้รวยยิ่งยิ่งไปเลยนะจ๊ะ JON อะไรอย่างนี้
จองคู
จอง ฮะ แชร์ด้วยนะจ๊ะอรวรรณ JUNGKOL L ชื่ออะไรนี้
ทุกคน
จงกลแชร์ด้วยนะคะจงกลจงกมลนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะเจริญพรจากแค่นี้นะคะทุ่มครึ่งนะไม่มีคำถาม ก็ไม่มีคำตอบนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะ